สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพนักงานสาววัย สิบเก้า ขอลาไปงานศพปู่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คนส่งต่อกันเป็นจำนวนมากสำหรับสาววัย สิบเก้า น้องแอมนามสมมติที่ได้โพสต์เล่าประสบการณ์การทำงานที่ไม่ได้เงินแต่โดนไล่ออกหลังลางานไปงานศพปู่โดยได้เผยรายละเอียดว่าหลังจากปิดเทอมตนได้ไปหางานพาร์ทไทม์ทำจนมาเจอร้านยำแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองที่เปิดรับสมัครจึงทักไปสมัครงานและเข้าไปกรอกใบสมัครและเริ่มทำงานทันทีหนูได้ไปทำงานอยู่ที่ร้านยำแห่งหนึ่งที่บ้านฉางเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่ไม่ขอเอ่ยชื่อร้านไม่ขอเอ่ยชื่อเจ้าของร้านคือไปทำงานปกติทุกอย่างแต่พอช่วงสงกรานต์ทางร้านได้ย้ายร้านแล้วน้องได้กลับไปบ้านไม่ได้ไปทำงานเลยขอเบิกเงินทางร้านได้แจ้งกฎว่าการเบิกเงินต้องเข้าไปเซ็นรับซึ่งมันเป็นความผิดหนูที่ไม่ได้รับรู้เรื่องกฎว่าต้องเขียนรับเงินเลยขึ้นรถกลับบ้านเขาก็เลยตกลงว่าจะโอนเงินให้เป็นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย เนื่องจากเป็นเทศกาลเลยอนุโลมให้ได้แล้วทีนี้ก็ปกติต่อมาวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน หกสี่ ได้ขอลางานอีกครั้งเนื่องจากปู่ไม่สบายต้องฟอกไตอยู่โรงพยาบาลและพ่อพาปู่กลับบ้านแต่คนที่บ้านทำงานไม่ค่อยมีคนว่างตนจึงต้องขอลางานเขาบอกอนุมัติให้ลาได้จากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ววันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกสี่ ปู่ของหนูเสียชีวิตจึงขอลางานเพิ่มเขาบอกตกลงโอเค อนุมัติแล้วพอมาวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกสี่เป็นวันที่เงินเดือนหนูออกแล้วทางเจ้าของร้านเขาบอกว่าหนูลางานเกินสามวันขอไล่ออกแล้วไม่จ่ายค่าแรงทั้งๆที่เขาอนุญาตให้ลาได้ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับการลางานเกินหลังจากนั้นก็ไล่ออกและได้ลบออกจากกลุ่มโดยที่เป็นคนพูดเองว่าอนุมัติและไม่ได้บอกเราว่าลาเกินสามวันไม่ได้บอกแต่ว่าได้ค่ะแจ้งหัวหน้างานด้วยแค่นี้พอถึงวันเงินเดือนออกกลับไล่ออกหนูก็งงเลยทักไปถามเขาว่าหนูโดนไล่ออกแล้วใช่ไหมเงินก็ไม่ได้ใช่ไหมเขาบอกแค่ว่ามาเขียนใบลาออกให้เรียบร้อยพร้อมใบมรณะปู่หนูตอบตกลงแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้ทักไปถามเรื่องเงินเขาบอกได้เขาจะอนุมัติให้หลังเจ็ดวันที่ไปเขียนใบลาออกคือวันที่แปดหนูจะได้ตังค์หนูตอบตกลงพอเวลาผ่านไปทุกอย่างปกติพอมาวันที่แปดเขากลับบล็อกหนูหนูไม่รู้จะทำยังไงเงินแค่ไม่กี่พันก็จริงแต่มันก็เป็นเงินทำงานเหนื่อยแต่ไม่ได้ตังค์อย่างนี้ก็ไม่กล้าไปทำงานต่อที่ไหนแล้วค่ะกลัวโดนอีกหลังจากที่น้องแอมโพสต์ลงเฟซบุ๊กเจ้าของร้านก็ได้โอนเงินค่าจ้างมาให้น้องเป็นเงินจำนวนประมาณ สอง พันแปดร้อย บาท นอกจากนั้นเจ้าของร้านก็ยังมีการไลฟ์สดที่ร้านของตน พร้อมทั้งเอ่ยถึงชื่อของน้อง พร้อมทั้งข่มขู่ว่าจะแจ้งพรบคอมพิวเตอร์กับน้อง ซึ่งทางน้องเอ็มก็งงว่าตนไม่ได้เอ่ยถึงชื่อร้าน และไม่ได้กล่าวหาใคร แต่ทำไมถึงโดนข่มขู่ทั้งที่ควรได้รับเงินตั้งแต่แรก ถ้าเขาจ่ายตั้งแต่แรกเรื่องก็คงไม่เกิด ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ